สวัสดีครับ มื้อนี้พ้อกับช่องตาอาทพากินพาเที่ยว มื้อนี้ก็อยู่วัด วัดแม่น้ำโขงครับ วัดริมโขง อันนี้ฮะ แม่น้ำโขง มื้อนี้มาเที่ยวโขงเจียมครับผม ทำอะไร อากาศเย็นสำบายครับผมมื้อนี้ คนก็บ่หลายครับ อันก็ฝั่งลาว แม่น้ำสองสีเด้อครับมื้อนี้ เบิ่ง ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อครับ สวัสดีครับ